คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
จ้าเจริญพัร
นมัสการคร บ
เจริญพรจ้า
เป็นจั่งใดน้อ
หลวงพี่มีเซ้นส์
หลวงพี่คือได้ยินข่าวว่าเขาเจ้ามาถืกสามตัวอยู่นี่บ่ค่ะ
ขอความมาเข้าดัง ตับ ตับตับ
แม่น เขามาขอท้าวเวสจ้ะ
ตับ อืม
เขาเจ้ามาขอนำปู่เวส
แม่น
ได้สามตัว
แม่น
สามตัวตรงเลยบ่ค่ะ
แม่นจ้ะแม่น
เพิ่นขอในรูปแบบใดน้อค่ะ
อาตมาก็บ่รู้ เพิ่นมาแก้เพิ่นค่อยมาบอก <chuckles> จ้ะ
บ่
อืม
มาแก้บน
เพิ่นมาแก้บนเพิ่นยังค่อยมาบอก
เพิ่นมาแก้บน
แม่น
โอ้สมพรเห็นน้ำแดงตั้ง
ป้า
แม่น
เต็มเลยพุ่น
เพิ่นบนน้ำแดงไว้จักขวดบ่ค่ะ
99 ขวดกับอันเพิ่นมาบนไอ้ขายที่แถวอำเภอชุมพลพู้นล่ะ
อืม
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นขายที่บ่ได้ เพิ่นว่าเพิ่นประกาศขายที่มา2-3 ปีแล้วขายบ่ได้จักเทื่อ อาตมาก็เลยว่าลองบนเพิ่นเบิ่งว่าซั้น พอเพิ่นบนเสร็จเพิ่นก็กลับไปบ่ทันได้ถึงอาทิตย์ซ้ำ เพิ่นก็โทรมาว่าขายได้แล้วเพิ่นตกใจงง ว่า
อืม
ขายมา2-3 ปีขายบ่ได้จักเทื่อว่าซั้น เพิ่นก็เลยมาแก้บน นั่นดอกกุหลาบ เพิ่นเอากุหลาบมาให้อีกสามต้น อาตมาเพิ่งลงกระถางแล้วก็บ่ทันได้เอามาตั้ง ย้านมันตายแดด
กุหลาบแดงมาให้ปู่นำ
แม่น
ถูกอันได้สามตัวตรง
จ้ะ จ้ะ
ทางปู่ เวส เพิ่นจับปิงปองบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ แม่น ล้วงปิงปอง
อืม ผู้ใดอยากมาจับก็จับได้
ได้ ได้ 626
ใน626 ตรงๆเลย
แม่น
ตรงๆเลย
ป๊าดโธ่ สาธุงวดนี้เป็นเจตู่เด้อปู่เอ้ย
<laughs> งวดนี้สิจับนำเพิ่นบ่
สิจับอยู่ดอก
ลองจับเบิ่งเนาะ
แม่นมาไกลเว้ย หาเที่ยเพิ่นให้หาเที่ยเป็นหยังบุญ เป็นจั่งใดค่ะหลวงพี่ฝันบ่ค่ะ
ช่วงนี้อาตมาเฮ็ดงานแหม เร่งงานแล้วก็เตรียมงาน
อืม
บ่ค่อยได้ฝันดอก มีแต่นอนแล้วก็หลับเลย
เมื่อย
จ้ะเมื่อย
ฝันเป็นงานอิหยังค่ะงาน
พอดีอาตมาเฮ็ดงาน เฮ็ดบุญให้หลวงพ่อทั้งสองรูป จ้ะวันที่26นี้จ้ะ
อืม วันที่26สิฮอดนี่บ่ค่ะเอ้า
แม่นจ้ะ อีกมื้อสองมื้อนี้ล่ะ
มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ตั่วล่ะ
แม่น
มื้อฮื้อนี่ตั่วนี่
ก็เตรียมการเตรียมงาน เตรียมสถานที่จ้ะ
เฮ็ดบุญ
เฮ็ดบุญประจำปีนั่นล่ะจ้ะ
อืม
ก็เฮ็ดทุกปี เฮ็ดให้หลวงพ่อทั้งสองจ้ะ
บุญประจำปี
แม่น
ว่าสิมาอั่น ขอโชคขอหมานนำหลวงพี่มีเซ้นส์นี่แหล้วฝากพี่ฝากน้องเพิ่นก็ได้
<chuckles> จ้ะ
ครับ
อาตมาเขียนให้ เขียนเลขต่อ
บ่ทันได้ฝันแต่ปกติก็จะมีเลข
แม่นเลขเข้าฝัน
คิดมักคิดชอบของหลวงพี่นี่
แม่นเลขคิดมักคิดชอบแม่นบ่ค่ะ
ชอบตัวไหนออกตัวนั้นนี่แหม
จ้ะ
ตั้งแต่มาไทยเลข ก็บ่ค่อยมีเลขฝันหรอกก็จะเป็นเลขแบบว่าหลวงพี่มักตัวใดจั่งซี้นะมันมักจะออก
เขียนเลย เอาอันนั้นทับเอาไว้ย้านมันออก
เนาะ
มีแนวห้อง
เออ
เลขมักเลขชอบแม่นบ่ค่ะ
เลขแม่น
อันนี้ห้องกัน
จ้ะ
ชอบตัวไหนออกตัวนั้น
ชอบตัวไหนออกตัวนั้น
ก็เลยได้ฉายาหลวงพี่มีเซ้นส์
แม่นปกติหลวงพี่จะเขียนไว้ใส่กระดาษแล้วก็ติดอยู่
อืม
หน้ากุฏิเลย
จ้ะ
บ่
ผู้ใดมาบ่ต้องไปถามยากย่างไปเบิ่งเอาเลย
ติดอยู่ไว้บอร์ด
ค่ะ
แต่ว่า หลังๆมานี่หลวงพี่บ่ค่อยเขียนไว้เดะบ่ค่อยติดไว้คือเก่า
เลายากเนาะ
งานหลาย
งานเยอะ
มาอีกแล้วครับพี่น้อง ย้านอั้นเด้ตัวนี้หลวงพี่เอ้ย
บ่ต้องย้านดอก
<laughs>
จ้ะ
โอ้เนาะค่ะ
เอา
อันนี้เลขให้ต่องวด
เลขให้ต่องวดเลขฝันนะ
จ้ะ
ออกปุ๊บหลวงพี่ก็
ยังบ่ทันได้ฝัน
ให้เลยจ้ะ
ขึ้นต้องวัดให้เลยเนาะค่ะ
แม่น
ออกปุ๊บให้เลย
เอ้าวันนี้บ่หลาย ให้
ก็บ่หลายก็จั่งซี้แต่ใด
ก็ ให้
มิซันนี่
สามตัว
42 กับ27นั่นแหละบัดนี้27มันอยู่ในสามตัวก็เลยบ่เขียนจ้ะให้ตัดเลนเอา
ค่ะ
ปกติก็จั่งซี้อยู่แล้วก็มีสามตัวหางหนึ่งสองตัวหางหนึ่ง
แม่น
ตั้งแต่ว่าตั้งว่าก่อนหลวงพี่ให้สองตัวสองหาง
อืม
แม่น
วันนี้ก็เลยย่อขึ้นมาให้
มัน
อืม
เนาะ
มาใน27นำแต่อาตมาบ่เขียน
อ๋อมัน ค่ะ มันอยู่ใน
อืม
ถ้าเขียนก็อยู่
นั้นแล้ว
อ่ะก็ตัดเอาในสามตัวนั่นล่ะ
ในนั้นแล้วจ้ะแม่น
ให้เพิ่นตัดเอาในนี้
จ้ะ เพราะว่างวดนี้อาตมามักสอง
มักเลขติดสองบ่ค่ะ
แม่นจ้ะแม่น
วิ่งสองโลด
อ่าในใจอาตมาก็มัก22อยู่เดะย้านมันมาเบิลนะ
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่า
โอ้พระเอกเพิ่นอยากเข้ากล้องเดี๋ยว
22 นี่
ย่างมาหน้ากล้องเลย
กะย่านมาอยู่แม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะแม่น มักอยู่22เพราะว่ามัน ช่วงนี้เลขเบิลก็มาดู๋เลขเบิลเลขหามเลขหยัง
วิ่ง วิ่งสอง
แม่น แล้ว
เลขวิ่งไม่เคยพลาดนะครับ
ถ้ามันวิ่งก็สองแล้วเนาะครับ
บัดนี้มันเข้ามันออกเลขวันพระนำ
ออกวันพระบ่จ้างวดนี้
แม่นจ้ะ
อืม
เดี๋ยว FC สิคอมเมนต์มาขอมาหาหลวงพี่หน่อย
เคยบ่เอฟ
ขอตัวขอ
เคย ขอเอ้ยคอมเมนต์มาขอแน่นี่นะ
มันอ้วนอ้วนแรง
ออกมา
เอาเขียน
คือว่าที่แน่ๆคือส่วนมาก FC เพิ่นได้นำเพิ่นจะมาขอนำปู่เวส
แม่นจ้ะ
มาล้วงไหปู่เวส
แม่น
จ้ะ
ค่ะ ส่วน
เอา
มากเนาะ
จ้ะ
ผู้ใดขอก็ได้แม่นบ่ค่ะ
เขียนแล้วยัง
ก็เห็นมาแก้บนตลอดนะจ้ะ
บ่ค่ะโอ้
มาตลอดเลยจ้ะ
มาขอสมุดอันนั้นเนี่ย
น้ำแดง กุหลาบแดง
สิให้พี่น้องเบิ่งก่อนอันนี้ลายมือของหลวงพี่เลย
แก้บนตลอด
แม่นจ้ะ
บัดเพิ่นมาแก้บนจั่งสิรู้จักเนาะค่ะเนาะ
แม่น
เพราะว่าบางเที่ยเพิ่นก็มาขอตอนหลวงพี่บ่อยู่
อ่ะนี่
ส่วนมากอาตมาสิบ่อยู่จ้ะ
เนาะค่ะ
อืมค่ะ
เขาก็มาขอ
บัดมาเห็นแต่ตอนเพิ่นมาแก้แล้วเนาะค่ะ
275
แม่น
แล้วก็ 42
บางเทื่อมาก็บ่เห็นตอนเพิ่นแก้แต่ว่าเห็นจั่งน้ำแดงจั่งซี้ก็เต็ม
วิ่ง 2นะครับ
แม่นจ้ะแม่น ก็เต็มอยู่ตลอด
1 เมษายน 2567นะครับหลวงพี่มีเซ้นส์นะครับ
ปกติหลวงพี่
เลขฝันยังบ่ทันได้เนาะ อันนี้เลขนึกชอบ
ปกติหลวงพี่ก็
เดี๋ยวจะเขียนให้เบิ่งใหม่งามๆแจง3ตัวให้พี่น้องเบิ่งพร้อมอีกเทื่อนึง
ให้เป็นเลข มักเลขชอบมาก่อนแล้วคันงวดใดมีฝันก็จะมาเบิ่งใส่
นะครับ แม่น
แม่น
กันว่าฝัน
มีเพิ่มเติม
แม่น
ฝันดีบ่ฝันเข้ากันบ่
จ้ะ
เนาะค่ะ
แม่น ถ้าว่าฝันเห็นตัวเลขก็อาจสิ 90% พู้นล่ะ
อ๋อคันฝันเห็นตัวเลขเนาะค่ะ
จ้ะ ถ้าฝันเห็นตัวเลขแม่นจ้ะ
แต่ส่วนมากก็แม่นนะคะของหลวงพี่ถ้าใครที่เคยติดตามก็จะรู้เนาะค่ะ
จ้ะ แม่น
วันที่26หลวงพี่จะทำบุญหา
เฮ็ดบุญให้หลวงพ่อจ้ะ
เจ้าอาวาสเก่าแม่นบ่ค่ะ
แม่นแม่นแม่น
อ่ะเผื่อมีใครอยากร่วมทำบุญขอเบอร์โทรค่ะ
065
065
028
028
2494
2494ก็เป็นเบอร์ของหลวงพี่เลยนะคะ
แม่นจ้ะ แม่น
FC ผู้ใดอยากร่วมทำบุญนะคะวันที่26
จ้ะ
อ่ะเพิ่นเขียนแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราค่อยถ้าเบิ่งนำเพิ่น
เนาะค่ะ เป็นเจ้าอาวาสวัดที่เพิ่นมรณภาพไปแล้ว
อีกเทื่อนึง
แม่น
เนาะค่ะ
หลวงปู่ที่
275 นี่เพิ่น
เพิ่นเป็นอดีตเจ้าอาวาส
วางไว้ข้างล่าง
แจงออกมาแล้ว
ค่ะ
วางไว้ข้างล่าง
ก็สิได้ 2725 แล้วก็
เดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
วางไว้ข้างล่างเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าทำไมให้
ส่วน2 ตัวที่หลวงพี่เขียนให้คือ
ให้พระถือยาก
<laughs>
กล้าดู
42 ทำไมต้องให้ พระถือเพิ่นว่า คอมเมนต์เนาะ
เอา แอดมินทำไม่เหมาะพันว่าติ
เอาไว้ตรงนี้ก็ได้เนาะ
เอานี้ล่ะ
เอาตามใจ FC เพิ่น
อ่ะเดี๋ยวให้เบิ่งเบอร์โทรนำแหน่เอาทางนั้นได้
เอาผู้ใดอยากเฮ็ดบุญนำมันหลวงพี่มีเซ้นส์นะคะเนาะ ทำบุญให้เจ้าอาวาส
เดี๋ยวเด้อพี่น้องให้ทางนั้นเพิ่นเบิ่งก่อน
สององค์
วันที่ 26
กันไป ถ่ายพร้อมกันกล้องมัน
วันที่ 26
ต่ำกันเนาะ
ว่าเฮาทำบุญไปแล้วเพิ่นสิให้โชค
มันเข้าบ่ได้ เดี๋ยวให้เพิ่นหมุนมาทางนี้ให้เบิ่งอีกเทื่อนึง
เฮากลับมาเนาะ
แม่นก็บ่แน่
มันก็ไม่แน่นอนนะคะ
ตัวเลขก็ตามนั้นแหละครับแต่ว่าเขียนใหม่แล้วก็แจ้งให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ
อันนี้เป็น
ลายมือของ
ลายมือของหลวงพี่
หลวงพี่
พี่น้องเบิ่งเอา เทียบใส่กัน ตัวเลขก็ไม่หลายตัว ตัวเลขก็บ่หลายตัว
เจ็ดตัวเราเอามามัดเลยตั้งลายมือหลวงพี่เทิงกัน
ห่วย
มันมาตัดมาคัดให้ตัดให้27
เอาให้เบิ่งโลดละเนาะ
25 75แต่ว่าตัวเลขของหลวงพี่ที่เพิ่นว่าจะให้ก็คือ42กับ27แม่นบ่ค่ะสำหรับ 2ตัว
แม่นจ้ะแม่น ก็ให้ระวัง22นำ ย้านมันมา
ระวัง
นะระวัง
ตัวหนึ่ง
22
22นำแต่ 22เฮาบ่ได้เขียนให้เนาะ
แม่น
บ่ได้เขียนพี่น้องเฮ็ดนั่นเอาระวัง 22ด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ
ฟังเอาพี่น้อง
โอ้คือน่าจ้าดูแต่ย่าน
โอ้
FC ลืมอ่ะ
แม่นย้ำตัว
มาให้ทางนี้แน่บัดนี้
ไปค่ะ ค่ะอย่าลืม 22นะคะอย่าลืม
ให้ทางนั้นนำนะ
หมุนมาบาดเฮา
22 นะคะ
อยู่คนละมุมเดี๋ยวพี่น้องสิว่า
ไปได้
ถ่ายอะไรกลับหัวกลับหางถ่ายก็ไม่เต็มจอสิว่าอีก
ได้บ่เต็มติ
บ่เต็มแล้วพี่น้องลางเที่ยคลิปดูดเพิ่นมาเนาะมายืดออกมันก็ <laughs> ได้ตัวเลขครึ่งหนึ่ง ถ่ายไม่มืออาชีพเลยเพิ่นว่า
บ่ทันได้พากันกลับติ
มาใหม่เลยค่ะ
อ๋อ
รอบใหม่นี่เด้อครับของหลวงพี่มีเซ้นส์นะครับงวดวันที่1 เมษายน
ขอปูเบิ่งกันนะอาเจียปูให้รอบ
2567เนาะ
เอาเจ๊เจ๊
ถ่ายตรงกลางอยู่เด้อบัดพี่น้องเอา
บ่ด้ายแดงมาจุด
275
ธูปขอ
275กับ 42
42 แกงออกมาแล้วก็ไป
หลายบ่
นี่เจ๊ได้แดงมาจุดถูกขอนี่หลวงพี่บอก
27 25 75 นะครับ
เอาได้
เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งหลวงพี่
เอาได้แดง
ด้ายแดงแม่น
บอกว่า อย่าลืม
อาตมาเคย
22
22 อีกตัวหนึ่งเป็นตัวนั่นไว้
ขอได้อยู่ อืมเคย
สำหรับ
ได้แดง
ขอได้
สายวิ่งสายรูดนะครับ
ใช่ไหม
เอา
2 ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ
ด้ายแดงฝ้ายแดงมาผูกแล้วก็เอาธูปตัวเลขมาจุด
2ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ
ถูกตัวเลขจากมาบ่มาอยู่
แม่น
แคปแคปแคปไว้พี่น้อง
รถเพิ่นคันนี้
อันนี้ลายมือหลวงพี่เนาะนี่ อันนี้เขียนไหม พี่น้องตัวเดียวกันนั่นละแจ้งให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆเนาะ
มีบ่ถ้าบ่มีจะเอาให้
สำหรับคลิปนี้ก็
จ้าเดี๋ยวเอามาให้
ได้แล้วเนาะ ตัวเลขแนวทางนะครับของหลวงพี่มีเซ้นส์งวดวันที่
เอาไปพิเคราะห์พิจารณานะครับผมสำหรับแนวทางของหลวงพี่มีเซ้นส์นะครับ
1 เมษายน 2567 นะครับเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับมักชอบจังค่อยเอานะครับบ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วก็ผ่านๆเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับนี่ครับ ท้าวเวสนะครับที่หลายๆคนนะครับที่เคยมาหม่องนี้นะครับมาขอโชคขอพรขอโชคขอลาภนะครับเพิ่นก็ได้ไปนี่เพิ่นมาบวงสรวงไปบางมื้อวานนี่ว่าซั่น เฮ็ดมาว่าท่าน เพิ่นได้3ตัวตรงเนาะถ้าพี่น้องอยากเดินทางมาก็มาได้เนาะครับเนาะ มาที่วัด หลวงพี่มีเซ้นส์นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ได้